สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเซียนแหทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่ที่บ่อบ้านแสงสีนะคะตำบลดงครั่งน้อยอำเภอเกษตรวิสัยเมืองร้อยเกินนะคะ แพ500 บาทฝั่ง200 บาทนะคะ
ทางพุ่นโดดลงอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ บ่ยาสวานรุ่นแหม่ โอ้ยาสวานก้อนเขามึงเนี่ยพุ่นทางพุ่นเต้นอยู่
ตาย
บ่เอ้ยมึงเนี่ยทางพุ่นแหม่มึงเนี่ย
โอ้พูดทางฟังคุณ
บ่ยาสวานรุ่นแหม่วันบ่ยาวันก้อนเขาแหม่วันรุ่นแหม่มึงเนี่ยทางพุ่น
ปลาก็อยู่ฟังคุณ ปลาก็อยู่ฟังคุณ บ่ปลาก็อยู่ฟังคุณมั้ง ฟังเนี่ยเหรอพุ่นพูดกลับกลับแล้วพ่อใหญ่นั่น
เป้าแล้วกำนัน กำนันเป้าแล้ว
ว้าวนั่นเสื้อดำนะคะ1 2 3นะคะ เสื้อดำกางเกงสีฟ้านะคะ นั่นแถวที่3คนที่3
เด็กมันแน่นน้องพอดีเนาะให้มันแน่นทุกแจยังไม่ได้หยอกปลา
จ
แจนี่ไม่ได้หยอกได้แจนั่นแจ
วด ปลาของเราจวด
เต็มแจ
แล้วก็เต็มแจ
เดี๋ยวมาลุ้นที่เบอร์
ไปบ่ได้
โอ้ยฟังมาบ่ได้ล่ะ
46 หรือ 48 นี่
แจมันบ่ติดแจ
นี่เด้อ
เชีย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 
เบอร์48นะคะ
โอ้พญานั่นปลดใส่เลียเลยว่ะเราบ่ได้เสียเวลาเลย
มีเลี่ยน
เราปลดใส่เลียโอ้พญานี่เป็นตะถือตัวใหญ่แต่เด้อ
เราถือ
แล้วแหเนาะ
โอ้ยแล้วพวกนี้
เขายังนี่แหแล้ว
ว้าวได้ปลาสวายแล้วนะคะปลาสวายนะคะ
บ่ปลาสวาย
เด้อ
ไปแจ
ไปเฮ็ดอัน ปลา ปลาตองเนาะ
เต้นถ้าตะทางพุ่นละถ้ามันตื่น
จวด สวัสดีพี่สังคมชายอิสระนะคะ
แล้วหมดเสาวอนอยู่นี่ของนี่ใหญ่
นี่แหม่นี่แหม่โอ้ยมึงแน่โอ้ยแล้วมันแน่ไฟจวดจวดที่แม่พญายเสียดำแม่
แม่มาทางพี่แม่เป็นยังเสียดำทางก้นเจ้าพี่แม่
ทางหลังอีก
เจ้าก็มาทางหลังเจ้า
โอ้ย
ผืนหนึ่งทีนี้
เออ
เรามีสองผืน
จวดจวดอยู่นั่นแหม่
เท่านั้นคือได้ดี
เขาสั่นเสร็จใช้เลี้ยเลยแล้วแล้ววันปล่อยใช้เลี้ยเลยทำไม่อยากมันออก
โอ้ยคนนั้นแห่งได้หลายน่ะ
ลงที่บ้านแสนสีจ้ะตำบลครั่งน้อยอำเภอเกษตรวิสัยเมืองร้อยเกินนะคะ โน่นคนแหที่สาม แพที่สามคนแพที่สามนะคะ คนแพที่สามได้ปลาสวายอีกแล้วนะคะ
คุณแม่
ว้าวนั่นพี่ก็ได้ปลาบึกนะคะ นี่เด้อ
แหพอทมิงมันหมานเด้
ไม่แห่แล้ว
แล้วไปถึงใส่กับหมานเล่า
หมานหมานหมาน
ปลาแหเพิ่นหมานนี่ดีแล้วไปลง
โอ้ยนั่นข่อยบอกว่าเจ้ามาได้บ่ล่ะ
อ้าว นี
ได้ประมาณนี้แหละมันบ่ล่ะปลามันจังอยู่นี่
่ว้าว
ถือว่าเนาะ
ถือเที่ยวมาสิ
ยังปลามันอยู่แก่นี่อีนั่งนั่นมันวานวัดเขากินเสมอเนาะ
พุ่นอ่ะ ตัวนึงอ่ะไฟจอดอยู่พุ่นอ่ะ
นั่นโอลางลาง
อุ้ยนู่นฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นอ่ะอุ้ยฝั่งนู้นเขาได้เยอะจังเด้อ
พูดอ่ะพูดอ่ะโดดโดดพูดแม่ พูดแม่ปลาโดด
อุ้ยฝั่งนู้นอ่ะดูอ่ะนู้นนู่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 น
ว่าเขาหน้าแม่เขาเลี้ยแม่เดินเขาโลก
นู่นโซนนู้นอ่ะ
พูดแม่
อู้
พูดแม่พนเอาขึ้นแม่เขาโลกเส้นแห
อุ้ยโซนนู้นอ่ะ
มันน้ำใหญ่สองแค่รักกัน
นู่นฝั่งน้ำตื้นทางนู้นอ่ะ
พูดแม่พูดแม่ไปนะเขาโลกมันน่ะสิร้อยไปทั่วที่มันยกแหขึ้นแม่สองเลี้ยน่ะแม่แล้ววันนี้
จวดเอ
โอ้ ย
อกระโดด
ผู้ใดล่ะซ้ำมันก็บอกเขา โอ้ยผู้ใดล่ะเถียงน้ำอ่ะ
ฮะไอ้หมีขางเฮี้ยนแถวนี้บ่ออกเลยบ่งาใหม่นี่ เนาะยายเนาะยายร้องเนาะ
เออแม่น มันคือว่าเจ็บออกมัน
เอาพ่อใหญ่นี่ว่านบางหนึ่งว่าถ้าเราขึ้น
เราหมักไว้เนาะ
โอ้มักไอ้เนี่ย
เราสองดัง
โอ้ย
บ่ได้เมียดอกเจ้าวัน
<laughs> บัตร500 บาทจ้าแพ500 บาทฟัง200 บาทจ้า
โอ้ยพ่อใหญ่นั่นทำไมเจ้าอะยืดเอาหยัง
อาป้าพวงอยู่โซนนู้น
มันบ่คือแหเอ็นเขาดอก
เดิน อาป้าพวงพอได้ปลดอยู่
โอ้ยแล้วมันเนี่ยมันโดดต่อหน้าต่อตาเป็นตาญาณเนาะเป็นตา
ว่ากาว่าจอบย่างมันโดดเป้า
โอ้ยแล้วคุณยายบอล
ขอบคุณนะคะวันนี้ไม่เต็มนะคะแพไม่เต็ม เห็นว่ามีลงอยู่หลายที่นะจ๊ะ โอ้ดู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 ปลา
แม่ตัวบักใหญ่เลยอยู่นี่
<laughs> โอ้ โอ้ กระโดดอีกแล้ว
โอ้ยมันอยู่ในแหอยู่นอกแหเดี๋ยวนี้
จวด
เจ้าได้ซ่าอะไร โอ้ยเอา
เดี๋ยวมารุ่นพี่เสื้อสีส้มนะคะ นี่เด้อ
ได้ก็ได้ดิแต่บ่
อโพธไม่ได้ไปทางไหนบ่โพธ
โ
ว้าดูปลากระโดด บาด
เดี๋ยวจะน้อยมันจะสิโดด เออคนสีจงจงสิโดด
โอ้ยดูปลากระโดด
พุดแก่พุด
นี่คนเสื้อสีส้มเด้อ
มาแจ๊พี่มาแจ๊พี่
ว้าวคนเสื้อสีส้มนะคะนี่คนเสื้อสีส้มนะคะ
อุ้ยคนนี้นั่น
นี่เด้อโอ้
คนนี้นั่นเนี่ยเต็มแหบอกว่า
ปลาจีนปลาจีน
แหเราดีเด้เนาะ เพราะว่าคนนี้นั่นแหดีเด้
นี่เด้อคนเสื้อสีส้มนะจ๊ะ
แหบ่ดีแล้วก็ถือคนนั้นดอก
ว้าวอ้าวปลาสวายปลาบึกนะคะ
อ๋อคนนี้นี่ได้ตัวโอ้ยมาแล้วก็ได้ตัวใหญ่แล้วยาย
ปลา เอ
ได้ตัวใหญ่สองตัวน่ะพ่อใหญ่นี่ คือน้ำลายเราสิขายบ่ล่ะยาย
ขายตัวเขารับซื้ออยู่
เออป๋าเออพ่อใหญ่นี่ ไปบก
ที่มันกระโดดออก
ไปบกน้ำลาย
แล้วก็สิมีแนวใส่
เออคันว่าแล้วขาย พ่อใหญ่นั่นก็บ่ดึงขึ้น
เออเราถืออยู่เด้พ่อใหญ่นี่
รอไปพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้อภพ
ตัวนั้นแม่เป็นตาตัวใหญ่
ของช่างคม
เออนั่นแล้วก็ถือกัน โอ้นั่นถือหลาย
อ้าวนี่พี่เสื้อดำปลาจีนนะคะปลาจีนนะคะ
มาไปทีแล้ว
ว้าวนี่เด้อนี่ ไปปลาจีน
ปลายังก็แซ่บหมดละ
โอ้พุ่นเต้นไปพุ่น
โอ้ปลากระโดดไปทางนู้น
เฮ้ยพญายฟ้ามันยังโดด
ผู้คนแค่มีเรือมันสบายเนาะจับปลาเนาะ
อ๋อไม่ใช่บ้านร่องอโศกบ้านแสนสีจ้ะ คุณณัฐพลบ้านแสนสีจ้ะ แสนสีตำบลดงครั่งน้อย โอ้ดูปลาดูนู่น
ปลา มึงแน่ดูที่เขาเขานั่นเลย
เจ้าของกระเป๋า
ติดแล้วเสื้อสีแดงนะคะเสื้อสีแดงนะคะ เอ๊พี่ไพรวันว่าเสื้อแดงเนี่ย น่าจะเป็นพี่ไพรวันนะคะนี่เสื้อสีแดงนะคะ เสื้อแดงนะคะ
โอ้ ยแล้วมึงเนี่ยโดดต่อหน้าต่อตาแล้วเนาะ
น่าจะเป็นพี่ไพรวันนะคะ
ใช่ไหม เขาอยู่
ใช่
นั่นแต่เราเห็นตัวใหญ่
นี่ พี่เขาเสื้อสีแขนสีส้ม
นู่นเอาเคลียร์เคลียร์
เจอปลาจีนแล้วพี่ไพรวัน
เคลียร์เคลียร์เคลียร์เอาเคลียร์เคลียร์เคลียร์พาน้องเคลียร์
ใช่
แต่เราตัวนี้ถ้าเรา
พี่ไพรวันว้าวกระโดดออกจากโอ้พี่ไพรวันได้หลายตัวเด้อน่ะ
ดูแพแล้วมันไม่ใช่
แต่ว่าแหหลังนั้นถือที่ดีเนี่ยหลังเสียแดงๆน่ะ
ใช่บอก เห็นสงกรานต์บอกว่าพี่ไพรวันก็มา
แล้วจะตีเป็นแค่ที่สามเนี่ย แค่1 2 3แหเราดี เพราะว่าเราดึงขึ้นมาถึงไร ถ้าเบิ่งเด้อตัวนี้น่ะตัวมันถือไว้แล้ว
แหหลายอยู่เพิ่นบ่เอาเพิ่นเอาซะนี้
ว้ายปลากระโดด
เราเลี้ยงแหเพิ่นบ่หลาย
<laughs> คนแพ้ที่3 1 2 3
เพิ่นบ่เอาหลาย เราเลี้ยงปลาหลายอยู่แต่เพิ่นยันเพิ่นบ่ได้ปลาแม่หมู่เพิ่นลง
โอ้กระโดดอีกแล้ว
โอ้
โอ้อู้
นี่นี่
อู้ อู้ดูกระโดด
คืออีนั่นว่าเลยว่ามัน
ปาด
บนหรือว่า
พญานี่มาแก่นี่เลยเดี๋ยวพญาเสียสีส้ม
ปลาอยู่หม่องนี้นี่พวกในร่างตัวรังข้าง
พญาเสียสีส้มแล้วได้อยู่บาทเลย
นี่มันเป็นเที่ยวใหม่เต็มเลยนี่เพิ่นมาเอา
มันเลิกแหมมันเลิกมันมาบ่ได้แหมเอ้า ผู้ใดล่ะนั่นอู้ได้สองตัวบักใหญ่เลย คุณแม่ทางคุณแม่โดดดงโดดดงมันทางโดดบัดเฮาอ่อนบ้านขึ้นลงแล้วนั่นมันโดด
ทำนั่นทำนั่น
พญานี่ถ้าเมืองพญานี่เรา
แต่ว่าคนยังจะเอาตัวนี้ขึ้นเด้อ
สิเอาขึ้นอยู่นี่ เฮาเห็นมันบ่นี่เราเตะถืออยู่เด้
แกนี่แหละป่า
เออเราสิถือเราถืออยู่เด้
ลุ้นลุ้นลุ้น
เห็นบ่เราอันนี้อยู่นั่น
โอ้ย
ลุ้นลุ้นลุ้นนี่ลุ้นพี่เสื้อดำ หมายเลข48
โอ้ยตัวใหญ่บ่พญาเจ้าคือยังเฮ็ดควายแท้
ป่า
บ่แม่นออกละติ
โอ้ย
โอ้
ทางก้นเจ้าคือตัวใหญ่คักแท้
นี่
โอ้ของแท้ตัวนี้
ข้างหลัง
เนาะนี่มันใหญ่เลย เอาว่านี่มันมีแค่จากอันเนาะ
เท่าไหร่บ่ล่ะพญานี่
เดี๋ยวมาลุ้นลุ้นลุ้นสวัสดีจ้าพี่หาน
โอ้เราถือปลาหยังล่ะ
เนี่ยเราหมักไว้บางโดนแล้วก็ได้
โอ้
ปลาบึกขึ้นเยอะไหมยังไม่แน่ใจขึ้นหลายตัวอยู่นะ นี่เด้อนี่เด้อพี่เสื้อดำเด้อนี่
เอา
นี่เด้อนี่ ว้าว โอ้หลายตัวหลายตัว
หลายตัวเลยว่ะ
ถือหลายโต
หลายตัว
ถือหลายโต
ว้าว
เราฮู้ว่ามันถึกแล้วแล้วเราหมักไว้
เออ
ปลาจีนปลาจีน
สี่ตัวห้าตัวเลย
นะคะ
เลยล่ะทีเดียว
โอ้
เฉลี่ยเลยตัวละ20 บาท
มีผู้นี้ซื้อแกนั่นแม่บอล
แล้วเอิ้นเขาจะได้ยิน
แกนั่นแม่
นี่แม่อุ้ยนี่แม่ใกล้ๆนี่แม่
นี่แม่ก็มันแกนั่นแม่
แกกินเหล้านี่ก็บ่เป็นหยังนี่โอ้ยเดี๋ยวแก้วเด้อลูกเอ้ย
มันมีไม้เราเพิ่นเก็บของมัน
ปลาจีนไซส์2 กิโลนะคะ
นี่แม่มันบ่อนถ้าได้เช่าอันนั้นอยู่
บางทีมันซื้อโลเท่าไหร่
ทำไมเราใส่ทองเรียบ
ปกติขาย50 บาท
โลนึง
ค่ะกิโลละ50
มีคนมาถามมารับซื้ออยู่ดิ
มีอยู่ทั้ง
อ๋อมีเขารับซื้อเขาน่าจะซื้อไม่ถึงแต่ปกติน่ะจะขาย50 บาท
เฮ้ยปานสิถึงเพิ่น
โอ้โหเลย
ปานเพิ่นสิตึกถึง บ้านแตกบ่โดนี่
อ๋อกันนั่นต้นนาต้นนา
อยู่มุมนั่นล่ะมุมนั่นล่ะ
นั่นล่ะ
โอ้ยบ้านนึงเราเด็ดบ้านนึงหน่อย
เอา
เอาหนึ่งสอง
อยู่มาลังตื้มนะ
หนึ่งสองจวด โอ้ตรงนี้กองเชียร์เยอะกองเชียร์เยอะนะเห็นว่าเป็นท่านกำนันนะคะ
เราคือสื่อสายกับใดแหอยู่สายกับใด
ลุ้นลุ้นลุ้น
เนาะไอ้มันลงกันเนี่ยเนาะ
ว่าน้ำเลิกได้บอกโอ้ลงเราฟังตรงหัวบอกโอ้
อำเภอดงครั่งน้อยจ้ะโอ้ยไม่ใช่ตำบลดงครั่งน้อยอำเภอเกษตรวิสัยเมืองร้อยเกินจ้า บ้านแสนสีตำบลดงครั่งน้อยอำเภอเกษตรวิสัยเมืองร้อยเอ็ดจ้ะ
ไปยังนี่ปวดตันแล้ว
ตันแล้วโอ้ยเต้นออกซะแล้วเนาะ
ยาย ยายยาย
ไว้
อ้าว มาลุ้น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 ท่านกำนันนะคะลุ้น
เอิดปลาว่าเป็นอะไร เนี่ยว่าเป็นอะไร
อ๋อ
ที่ว่าเราเป็นเนี่ย
ลุ้นลุ้นได้อุ้มไหมได้อุ้มได้กอดได้บาย อ้าวได้กอดได้บายอยู่อ้าวได้ปลาเนื้อแข็งด้วย ได้ปลาเนื้อแข็งด้วยว้าวได้ปลาเนื้อแข็ง
โอ้ย
ปลาเนื้อแข็ง
มันถือหลายตัว
มันคือแนวเลย
พูดได้ว่าสังกะสี
อ้าวปลาบูด้วยได้ปลาบูด้วยพี่เสื้อดำนะคะ
เอาไปใส่แจ๊ๆอันนี้
ปลาบูปลาบูหมานหมานหมาน
เอาบดท่านแล้วไอ้บอกเขาไปหันไปนี่อยู่นี่ไหม
จวดอาปาพวงอยู่ทางโน้น
ที่มันเป็น
มันเริ่มมันดีเนี่ย
ไม่มันดี
มันมียาใหม่มันมียาใหม่เดียว
ไม่
สวนประทิต
ไม่หมูมาใส่น้ำว่าแม่นหน่อยดิตัวคำเขียตัวหยังเขาจะมาตัก
ไม่เห็นมีปลานิลใหญ่เลยเนาะ
ก็ว่ามีแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน คอยดู
เย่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 
นี่ได้ปลา
นู่นอาปาได้ปลาอะไรเนาะ
เอ้ยยาย
อาปาได้ปลาจีนบ่นั่น
ได้ปลา
หรือปลาสวายหรือปลาบึกนู่น
ไม่
อยู่โซนนู้น
ปลาจีนหรอก
ปลาอะไรเนาะ
แม่ปลาคุณปลาปลาปลาเฮ้ยน้องไปยังไปเห็นน้อง
เออปลาบึกหรือปลาอะไรไม่รู้
ไม่ใช่ปลา
ปลาพวงเออ พอได้ปลดอยู่จ้า
วันนี้ก็ไปนอนในบัวเลยดิคุณนาย
ไม่กลับบ้านเพราะว่าพรุ่งนี้มาเพื่อนมาด้วยทั้งหมด3แพ ไม่ได้หวานหลายวันแกเหงา ก็เลยโอ้ยเกือบโดนหัว ปาด
ขันไม่เรียบแล้วเนาะ
คือโดด
ให้มันกระโดดเข้าเลยนะ ตกใจ
มันสิไปอยู่ฟังของ
<laughs>
มันน้ำเขา
ทุกบ้าน
พักยกมากินข้าวกัน
กินข้าวมันไก่กันสิ
มาตึกผา
เขาก็จะกินน้ำเหล้า ไม่ยังล่ะ นี่ยังบ่อน ฮะ มันคือบ่เป็นงูเหมา
อะไรปลาไหม
ปลาข้างหลัง จักเดียว ไม่ยังล่ะคือเป็นไฟแล้วล่ะ
บ่เสียเสี้ยนไป เสียแต่ของเองครับ เสี้ยนแต่เสี้ยนมุ่งเนาะ
แล้วบ่หูเบี้ยไปสิเนาะบัด
แล้วบ่ได้เอาถ้วยไปนำ โอ้ เราถือดีดีเลย
แพ500 บาทฝั่ง200 บาทจ้ะ
โอ้ยมึงเนี่ยโดดอยู่นะแม่เขาโคตรไปถือเนาะมันโดดขึ้น บัดแหลงมันจังโดด
ลุ้นลุ้นลุ้นเอาเร็วลุ้น
ใช่เสียไปวันไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เราก็ถือตัวน้อยไหมถือน้อยอยู่แต่ตัวใหญ่ไหม
แมนแมนแมนหนุนพี่ไพรวัน นั่นพี่ไพรวันเสื้อแดง กางเกงน้ำเงินนะคะ
เอาอยู่โรงเรียนมันคือบ่โดดออก
ตรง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 
ปลาปวงของเราแหสีฟ้านะคะด้านหลังเยื้องซ้ายมือทางพี่ไพรวัน ถัดไปถัดพี่ไพรวันไป
ไม่โดนเลย
อ้าวนี่เสื้อดำปลา
ปลาอย่างนี้พ่อใหญ่โอ้ยโอ้ย
ปลาบึกนะคะนี่ ได้ปลาบึกนะคะ
นี่แหละมันแซ่บอ่ะ
ว้าวปลากระโดดโอ้
โอ้ยพ่อใหญ่หมีนี่แม่
เอาหมีเรามา
เอา
ไปแล้ว
ตัวหนึ่งสองโอ้ย ปลา
ได้หลายตัวอยู่นี่ปลาจีนอีกแล้วนะคะนี่ได้ปลาบึกได้ปลาจีนนะคะว้าวหมาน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 อยู่ อำเภอ เกษตรวิสัยจ้า บ้านแสนสีตำบลดงครั่ง น้อยนะคะ อำเภอเกษตรวิสัยเมืองร้อยเอ็ดจ้า
ถือแล้วเนี่ยนะ
ไปลูกใหญ่เจ้า
ถือแล้วเนี่ยนะ แล้วสิเป็นปลาหยังเท่าละ
เออพ่อมาบ้านปุยปุยแล้วเนาะ มีสิว่ามีมึง
ตายพี่ทำไม
อ๋อแล้วมึงก็หอบไปก่อนแล้ว
มึงมาทำความสะอาดจังซั่นล่ะ